Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ กับด่านป้อมปราสาทเทพนะ ไม่ใช่ ชื่อว่าป้อมปราการเทพ ไม่ใช่ป้อมปราสาทเนี่ย ปราสาทเนี่ยผมปราสาทกินเฮ้ มาลุยชั้นที่หนึ่งก่อนครับ เซตแมวที่ผมเอามาใช้ก็เซตนี้นะ ไป เอาแคนแคนไปตบพงเงินกันครับพวก ก็จะมีแมว อ๋อแคนแคนนะครับ มีราเมง มีเห็ด มีแคนแคน มีคุนิโอะคุงนะชั้นสองต่อเลยครับ มีแมวกายกรรม เออ แมวทรงของครับ มีเจฟฟิโอนี่นะ อูเบอร์ตัวแรกของผม แล้วก็มีอิซานากิ รวมทั้งแคสลี่ด้วยนะครับ เอ้า ตัวนี้ไม่มีด่านนะ เฮ้ย ด่านนี้ไม่มี monster เหรอ เอาแคนแคนไปตบคือตุย คือป้อมแตกเลยนะ ชั้นสามเอาลองดู เอาแคนแคนไปอีกรอบดิ ไปแคนแคน แทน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  เต้นไปด้วย ตบไปด้วย พัวอ่ะ เห็นไหมมันไม่มี monster นะ มันมีแค่นี้ ชั้นสี่ล่ะ เออ ง่ายดีเว้ย ไปแคนแคน กระดึบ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 ไป ตบ พัว สามด่านแล้วนะ สองสามสี่นี่คือไม่มี monster นะครับ ตบผัวเดียวคือ จบเกมเลยนะ มาดูชั้นห้า ชั้นห้าพัวไอ้มันต้องมีแบบนี้ ไม่ใช่แบบไม่มีเลยนะ ให้เราแบบ ย่ามใจเล่นๆ มาเจฟิวนี่สุดสวยของผมครับ ตบไปลูก อ้าว ยังไม่ทันจะ <laughs> ยังไม่ทันจะได้แสดงฤทธิ์เลย ป้อมแตกซะก่อน ชั้นหกครับป่ะลุย น่าจะเริ่มแบบจริงจังมากยิ่งขึ้นแล้วนะ ครึ่งหลังแล้วครับ ไปแคนแคนตบ พรัว อืม มีเจ้ากอริลลา เทพ มีตัวอื่นอีกป่ะ ไม่มี โอ้ สบายสบายครับ ชั้นหก ลุยต่อชั้นเจ็ด อืมอืม มีท่ากระดึบครับ ท่าเทพกระดึบสองตัว เลขหนึ่งด้วย หนึ่งหนึ่ง อืม ตบหัวไปที ตบหัวไปอีกที อืม มาแล้ว ช้างแตร ช้างเทพนะครับ มีหมาถือแตร เป่าปิ้ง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  แต่เสียงแบบนี้เหรอวะ เอาแต่รถไง เสียงดัง ปิ้งปิ้ง นี่เจอเจฟิโอนี่เราตบไปหน่อยเรียบร้อยครับ เหลือกี่ชั้น ชั้นแปด เหลือแปดเหลือเก้าเหลือสิบโอเคอีกสองชั้น ไม่รวมไม่นับชั้นนี้นะ แคนแคนตบไปลูก พัวอืม โอ้แคนแคนตบทีนึงนี่เด้งเลยนะเงินเด้งมา สองพัน กว่าเลยนะ เจฟิโอนี่ครับโอ้ด่านนี้มีม้าแคระ ม้าแคระเทพ ไหวไหม ไหวแหละตบพัวอืมไม่ได้ อิซานากิเดี๋ยวเจอผีผลักเดี๋ยวก่อน เจอผีอิซานากิไปหน่อย แล้วเรียบร้อยครับจบด่านไป ค้นพบด่านพิเศษด้วยนะ ชั้นเก้าครับเหลืออีกแค่ชั้นเดียว แทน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  <laughs> ดูแคนแคน ตบพัวอืมอ้าว เฮ้ยด่านนี้มีปลาเทวดา โจมตีทีเหมือนโดนลดทอนพลังการโจมตีด้วยนั้นน่ะ เห็นปะมีลูกศรชี้ลงครับ ตรง monster ของเรา แล้วก็มีช้างแกรนะครับ หมา หมาขี่ช้างเทพเออ เนี่ยอยากให้มีแบบนี้มั่งเลย เอาแมวขี่ช้างไปสู้กันนะ ศึกชนช้าง ตบโผอืมไม่ตุยด้วย ตบไปที่ไม่เป็นไรเลือดยังไม่ลดพอ หรือทำไมมันยังแรงไม่พอเหรอ อือหรือมันตีไม่โดน เอาอิซานากิไปเสริมทัพดีกว่า ตบไปอีกทีครับ เจอหอกไปด้วยไม่ตุยด้วย เออนี่เรียบร้อย ไปแล้วเจเฟียนี่บอกฉันไปก่อนนะฉันโดนหลายดอกเหลือเกิน โอเค ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับกระดานนี้ ชั้นบนสุดครับของ อ่าป้อมปราการท่าเทพนะครับ เอาแมวราเมนไปกันแล้วก็เอาแคนแคนไปตบเอาเงินก่อน ไม่ตุยด้วย โอเค โอเคแคนตบทีเงินเด้งเลยเนาะ ทำไปตกใจไว้ไว้งั้นนะครับ เรารู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเราอัพ talent ให้ แคนแคนตบได้เงิน มา มีช้าง ช้างอะไรหรอ มา หมูป่าเทพนะครับ กับปลาหมึกเทพ เอาสิทั้งแคทลี่ทั้งอิซานากิมา แพ้ให้มันรู้ไป มันต้องเจอแบบนี้ เรียบร้อยครับชนะจบไป นะ กับด่านอะไร หออับป้อมปราการเทพนะครับ
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง